สวัสดีครับ สวัสดีบรรยากาศยามเย็นด้วยละกันครับผม ทักทายสวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านด้วยละกันนะครับ คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาชมสินค้า ได้มานิดหน่อยครับพี่น้องไม่รู้อะไรต่ออะไรนะครับผมมีหมาด้วยครับพี่น้องเอาหมาไหม <laughs> อ่ะซื้อมือสองแถมหมาครับผม ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับที่ร่วมเดินทางไปกับช่องลีถองจี Channel ของเราด้วยละกัน ขอบคุณ ทุกสปอนเซอร์ปีนี้ด้วยละกันครับ สนใจ อยากลงสปอนเซอร์ก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับผมอ่ะสินค้ามือสองวันนี้มีอะไรบ้างนะครับผม ไล่หมาก่อนครับพี่น้องอ่ะล้อเข็นครับพี่น้องมีใครสนใจไหม นะครับ สินค้าก็ถือว่าใช้งานน้อยนะครับนี่ครับผมล้อก็ มีการรอยใช้งานนะครับ แต่กระดานนี่ยังสวยๆอยู่เลย นะครับ มีดิสโกเบรกด้วยครับผมเดี๋ยว <laughs> ตัวนี้จะมีตัวเบรกด้วยนะครับล้ออย่างดี มีเป็นทีนัทให้ยิงอย่างนี้นะครับ มีเป็นของดีฮับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นของ เคนเทคนะครับผมนี่นะฮะอย่างดีเลยมือจับด้วยนะครับผมนี่นะฮะสวยๆทุกตัวครับผมวันนี้ได้มา 6 ตัว สภาพแหลมๆทุกตัวครับผมใช้งานน้อยนะครับ ตัวนี้โอ้เขียนแค่เป็นรอยนิดเดียวครับพี่น้องล้อยังดีอยู่นะครับผมไม่มีแตกนะ ตัวนี้ได้ตัวละพันครับมีทั้งหมด 6 ตัว นะครับล้อสเก็ตซิ่งนะครับมีระบบเบรก ABS ด้วยนะครับผมตัวนี้ได้ล้อละ 1,000 บาทมีทั้งหมด 6 ตัวใครเอาทักมาเด้อนะครับราคานี้รับเองเด้อนะครับค่าจัดส่งก็ น่าจะประมาณ 150 บาทเนาะนะครับประมาณนี้นะครับผมมีอยู่ 6 ตัวใครเร็วใครได้เด้อนะครับผมล้อดิสโก้เบรกนะครับผมใครสนใจทักมาอ่ะโต๊ะครับผมในสังกัดของเรายังทำอยู่ เอาเป็นชุดเอาเป็นแยกได้หมดยกเว้นไม่ขายแค่กระดานนะครับผมตัวนี้จะเป็นขาปรับระดับได้ด้วยพี่น้อง นะฮะ ธรรมดาที่ไหนนี่เมืองเกลือ <laughs> เนี่ยครับผมละลูดได้ด้วยนะครับหมุนหมุนหมุนนะครับ มาดูก่อนนะครับเป็นชุดแบบนี้นะครับรับเองที่เมืองบุรีรัมย์ 1,550 ครับผมสนใจทักมา 1,550 บาทนะครับชุดนี้เลยกระดานเท 20 มิลตราภูเขานี่นะครับผมกระดานเท 20 มิล นะครับผมขัดหลบมุมให้เรียบร้อยทำไมไม่เลนทำไมไม่โฟกัสล่ะนี่นะครับผมไม้อัดเทตราภูเขาทากาวยางให้เต็มแผ่นกระดานเป็น 20 มิลตราภูเขาเลดอย่างดีไม่ขึ้นสนิมขาปรับระดับได้ชุดละ 1,550 แยกเฉพาะชุดขา แยกเฉพาะชุดขาแบบนี้นะครับผม 1,200 บาท นะครับ 1,200 บาทนะครับผมเฉพาะขา 1,200 บาทพร้อมกระดาน 1,550 แล้วแต่ชอบเด้อเอาโด E 200ดูสภาพครับพี่น้องเหมือนเป็นนางฟ้าเลย นะครับไม่ต้องพูดถึงครับไม่ขนาดไหนดูกันเอาเองแล้วกันครับผมตัวนี้ E 200ได้มา2ดอกนะครับผมไม่เอี่ยมแกะกล่องเลยตัวนี้ใช้งานครั้งเดียวนะฮะสไปเดอร์โอ้โหนะฮะ ถ้าเป็นขนมนี่บอกว่าหอมๆเลย 1,100 ต่อดอกนะครับผมดอกละ 1,100 บาทนะครับมีอยู่2ดอกเด้อนะครับ E 200สวยๆเลยตัวนี้ได้มาสวยราคาค่อนข้างที่จะสูงนิดหนึ่งแต่ก็คุ้มครับผม 1,100 บาทมีอยู่2ดอกนะครับผม สายไม้เอี่ยมเลยครับผมนี่นะครับผมเอี่ยมเลยครับผม ไดนาคอมอ๋อนะครับผมหัวเป็นลีดนะครับผมอย่างดียาวนะพี่น้องเนี่ยครับผมยาวอยู่นะครับดูกันเอาเองไม่รู้ยาวเท่าไหร่นะพี่น้องกะกันเอาเองแล้วกัน600 บาท อ๋อนะครับไดนาคอมนะครับผมน่าจะยังไม่ได้ใช้งานหรอกมั้งนี่ไม่เอี่ยมเลยครับผม นะครับหัวเป็นลีดนะตัวนี้หัวเป็นลีดสายเป็นไดนาคอมนะครับผมอย่างดีเลย แจ๋วจ้าบเลยครับผมซื้อสายไม้แถมหมาครับผม <laughs> อ่ะ600 บาทนะครับสายไม้สวยๆนะครับผมนี่ตามที่เห็นเลยนะครับแล้วก็ดอกเนี่ยครับผมเป็นกิฟ1250นะครับตัวนี้ก็ไม้เอี่ยมเหมือนกัน ซื้อมาใช้งานครั้งเดียวนะครับผมหน้าโดกไม่ต้องพูดถึงครับนี่เป็นรุ่นอันนี้ยังไม่ได้เช็ดฝุ่นนะตัวนี้800 บาทนะครับ800 บาทมีดอกเดียวปรีเอ้า นะครับผมปรี K001 หน้าดำนะครับตัวนี้เป็นแบบนี้เด้อนี่ครับผมดูกันเอาเองแล้วกันด้านหลัง ประมาณนี้อันนี้เอาไปเลยเอา ลดเลยนะครับผมเอาแบบแบ่งปันกันใช้เอาไปแค่700 บาท นะครับเอ้าแหลมคอมซีซีไมเอียมเลยครับตัวนี้เป็นของ WR อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละยี่ห้อดังอ่ะ W Wave อะไรนี่แหละนะครับผมโลโก้หลุดนะครับใช้งานครั้งเดียวตัวนี้ตัวละ450นะครับตัวละ450ตูดเปล่า E 315 นิ้วมีดอกเดียวเห็นว่าเป็นแบบนี้เดิมนะพี่น้องนะครับตัวนี้น่าจะเป็นคราบ อะไรเปื้อนสักอย่างหนึ่งแต่ไม่มีผลนะเปื้อนเฉยๆเนี่ยครับดอกเดิมนะตัวนี้นะครับเป็น E 300นะครับตัวนี้เอาไปแค่1,000 เดียวพอ นะครับ1,000 เดียวก็พอไม่ต้องเอาแพง นะเอาแค่นี้แหละ1,000 เดียวพอ15 นิ้วนะครับโต๊ะเอาเลยครับผมชอบตัวไหนแยกขา นะครับผมแยกหัวแยกตับแยกไตไส้พุงอ่ะอเมซอนยังอยู่เด้อนะครับเป็นหน้าตรงไม่โหลดของ M Audio 12 นิ้ว 2x2 ใบละ 2,400 ตัวนี้ปิดการขายเรียบร้อยขอบคุณครับ นะฮะตัวนี้ยังอยู่เด้อใบละ 2,400 เนี่ยครับผมตะแกรงสวยๆเลยอ่ะชอบตัวไหนก็จวดเลยเด้อพี่น้องโต๊ะนี่มีส่งให้ตลอด โต๊ะนะครับผมขอชี้แจงนิดหนึ่งใครที่จะเอาไปขายโต๊ะชุดนี้ผมส่งให้ 1,350 บาท 10 ตัวขึ้น งงไหมถ้าตัวเดียว 1,550 ขาปรับระดับได้ ถ้า10 ตัวขึ้นได้ตัวละ 1,350 บาทพี่น้องคิดกันเอาเองแล้วกันครับผมเอา10 ตัวได้ 1,350 เอาตัวเดียว 1,550 ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับสินค้าทุกชิ้นสนใจโทรมาแล้วกันครับผมอ่ะปิดท้าย power อีกแท่นหนึ่งครับผม Power CA9 ครับผม Sound Standard ตัวนี้มือหนึ่งแพงมากนะครับผมแต่ว่าตัวนี้พี่น้องเอาไปเลย 5,000 ถ้วนนะครับผมขับ 15 ข้างละ 2 เหลือๆครับผมตัวนี้ 19,000 นะมือหนึ่งโอ้โหแพงมากนะครับตัวนี้ใช้งานได้ปกติ Sound Standard 5,000 ถ้วนมารับเองนะครับผมใครสนใจก็จวดๆเลยตัวนี้นะครับผม MA 5,000 19,000 ครับผมรีบเลยครับผมเหลือ 2 แท่นสุดท้ายแล้วนะครับใครสนใจทักมาเด้อนะครับผมเหลือแค่นี้แหละพี่น้องเอ้ยอ่ะคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมไปแล้วเด้อ